Yuclip
สวัสดีค่ะทุกคนสถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างคะ วันนี้เราจะพามาดูขั้นตอนการอบรมต่อใบขับขี่ออนไลน์นะคะ โดยทำได้ง่ายๆนะคะ ในกรณีที่ใบขับขี่เราหมดอายุนะคะ เราสามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ www.dlt-elearning.com ได้แล้วนะคะ โดยเว็บไซต์นี้นะคะก็จะเป็นของกรมการขนส่งทางบก ระบบการอบรมต่ออายุใบอนุญาตขับรถนะคะ ก็จะเป็นแถบสีม่วงๆแบบนี้ โดยเราสามารถเข้าทางอุปกรณ์คอมพิวเตอร์สมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตก็ได้นะคะ เมื่อเราเข้ามาแล้วให้เราคลิกเข้าไปที่ปุ่มลงทะเบียนนะคะ คลิกเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะเจอเป็นแถบให้ระบุเลขบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็ระบุเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็วันเดือนปีเกิดนะคะ อันนี้ก็เตรียมให้พร้อมนะคะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะมีให้เราเลือกว่าเราจะต่อใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคลนะคะ ซึ่งเป็นแถบสีส้ม หรือว่าใบอนุญาตขับรถขนส่งเป็นแถบสีฟ้านะคะ แล้วก็ใบอนุญาตขับรถสาธารณะนะคะ เป็นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะ ซึ่งจะต่างกันที่ระยะเวลาในการอบรมนะคะ ของเราเนี่ยเป็นต่อใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคลนะคะ ก็จะใช้ระยะเวลาอบรมประมาณ 1 ชั่วโมงนะแต่ว่าขั้นตอนนะคะก็จะเหมือนกันหมดเลยนะคะ ก็คือขั้นที่1นะคะ ให้เราทำแบบทดสอบก่อนอบรมนะคะ ขั้นตอนที่2ให้เราอบรมนะคะ แล้วก็ขั้นตอนที่3ทำแบบทดสอบหลังอบรม แล้วก็ขั้นตอนที่4เราก็จะได้ผลการอบรมออกมา เพื่อให้เราเนี่ยนะคะนำใบผลการอบรมเนี่ยไปยื่นต่อใบขับขี่นั่นเองนะคะ ก็ต้องเลือกดูให้ถูกชนิดนะคะ ว่าตัวเองจะทำใบขับขี่ประเภทไหนนะคะ ก็หลังจากที่เราทำแบบทดสอบก่อนอบรมเสร็จนะคะ เราก็จะเข้าไปอบรมกับพี่คนนี้นะคะ จะเป็นคลิปวิดีโอความยาว 1 ชั่วโมงนะคะ ในการให้เรานั่งฟังความรู้ต่างๆในการขับขี่รถนะคะ ทั้งพวกสัญญาณไฟจราจรตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะขับรถเราจะต้องทำอย่างไรสังเกตอะไรบ้างนะคะ จุดบอดของรถคือตรงไหนอะไรยังไง เขาก็จะบอกเราหมดเลย โดยที่คลิปก็จะกดข้ามไม่ได้นะคะ ต้องฟังไปเรื่อยๆจนครบชั่วโมงค่ะ หลังจากที่เราอบรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะต้องมาทำแบบทดสอบหลังการอบรมนะคะ เพื่อประเมินความรู้เราอีกทีนึงนะคะ ถ้าเราสอบผ่านเราก็จะได้ใบผลการอบรมนะคะ เพื่อนำไปยื่นต่อใบขับขี่ได้เลยนะคะ ข้อสอบก็ไม่ยากมากนะคะ ถ้าตั้งใจฟังทำได้แน่นอนค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้ใบผ่านการอบรมหน้าตาแบบนี้นะคะ ซึ่งใบเนี่ยก็จะมีอายุ 6 เดือนนับจากวันที่ผ่านการอบรมนะคะ เราก็นำใบนี้นะคะไปปริ้นออกมานะคะ พร้อมกับเตรียมเอกสารก็คือใบรับรองแพทย์นะคะ แล้วก็บัตรประชาชนตัวจริงนะคะ มี 3 อย่างนะคะ อย่าลืมมีใบผ่านการอบรม ใบรับรองแพทย์ แล้วก็บัตรประชาชนตัวจริงนะคะ นำ3หลักฐานนี้ไปที่ขนส่งได้เลยค่ะ ที่เราไปทำนะคะ ก็จะเป็นขนส่งแห่งที่2 จังหวัดอุดรธานีนะคะ ทุกคน รถก็จะมีจำนวนเยอะพอสมควรนะคะ แต่ว่าเราอบรมมาแล้วเราก็เลี้ยวเข้าไปจอดได้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นหน้าตาสำนักงานขนส่งจังหวัดอุดรธานีแห่งที่2นะคะ ของกรมการขนส่งทางบก เดี๋ยวเราเข้าไปดูขั้นตอนกันนะคะ ว่าทำยังไงต่อค่ะ ก็จะมีขั้นตอนการเข้ารับบริการด้านใบอนุญาตขับรถอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ดูนะคะขั้นตอนที่1 ตรวจสอบลำดับคิวนะคะ ซึ่งเราจองผ่าน DLT Smart Queue มาแล้วนะคะ เราก็แค่หาว่าเราได้คิวที่เท่าไหร่นะคะ เสร็จแล้วเราไปแจ้งลำดับคิวที่จองนะคะ ที่ชั้น1นะคะ แล้วเราก็นำเอกสารทั้งหมดเนี่ยนะคะ ไปยื่นที่ชั้น2นะคะ ฝ่ายใบอนุญาตขับรถ แล้วขั้นตอนที่4เราก็จะไปทดสอบสมรรถภาพร่างกายกันนะคะ แล้วก็ชำระค่าธรรมเนียม
เสร็จแล้ว ของเรานี่ลำดับที่65
เช็คเอกสารอีกทีนึงนะคะ จะมีใบผ่านการอบรมนะคะ ใบรับรองแพทย์1ฉบับ แล้วก็บัตรประชาชนนะคะ อันนี้เอาใบขับขี่มาเผื่อเฉยๆนะคะ แล้วก็จะเข้าไปนำเอกสารให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบดูก่อนนะคะ ขั้นตอนแรก เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนที่2 เราก็จะขึ้นไปที่ชั้น2 เพื่อยื่นเอกสารต่อเจ้าหน้าที่ขั้นต่อไปค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นการยื่นเอกสารนะคะ แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เช็คตรวจสอบนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการตรวจสอบสมรรถภาพร่างกายของเรานะคะ ก็ขออนุญาตเจ้าหน้าที่ถ่ายเพื่อเป็นไกด์ไลน์ให้กับทุกๆคนนะคะ ก็จะมีการทดสอบความไวของสายตาสัญญาณไฟเขียวไฟแดงนะคะ แล้วก็ ทดสอบความไวของร่างกายในการเหยียบเบรกนะคะ
ตัวนี้เท้าขวาข้างเดียวนะคะ ตัวเกียร์ออโต้ค่ะ ตัวยาวคันเร่ง ตัวสั้นคันเบรกพอเราเหยียบคันเร่งค้าง เห็นตรงแดงตรงคำว่าหยุดมันจะขึ้นนะคะ พอขึ้นปุ๊บให้เราเปลี่ยนเท้าจากคันเร่งเป็นเบรกทันที เริ่มได้เลยค่ะ เหยียบคันเร่งค้างได้เลย แดงตรงคำว่าหยุดขึ้นปุ๊บเปลี่ยนเท้าจากคันเร่งเป็นเบรกแบบนี้อีกรอบหนึ่งค่ะ ยกเท้าขึ้นค่ะแล้วเหยียบเบรกค่ะ โอเคหยิบกล่องสีดำข้างตัวขึ้นมาค่ะ ตัวนี้ทดสอบสายตาทางลึก มองเห็นหลักขาวๆด้านในสองแท่งตรงนี้ไหมคะ มองแค่สองแท่งนี้นะคะ
ก็เป็นการทดสอบสายตาของเรานะคะ
มองแค่สองแท่งนี้นะคะ หยิบกล่องสีดำขึ้นมาเลย กดปุ่มสีแดงค้างไว้เลยค่ะ ปล่อยแดงเลยค่ะ สังเกตไหมคะหลักมันหายไปไหม
อ่า
กดปุ่มสีเขียวค่ะ ให้หลักตัวนี้มาตรงกับตัวนี้เหมือนเดิม กดปุ่มเขียวนะคะ ตรงกันแล้วปล่อยมือออก
อ่ะ
พอไหมคะ
ครับ
วางเครื่องได้เลยค่ะ นั่งเก้าอี้สีม่วงได้เลย
แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นการทดสอบลานสายตาของเรานะคะที่ระยะห่างตาของเราค่ะ
ตามองตรงนะคะ ตามองตรงนะ
ครับ
ตัวนี้สีอะไรคะ
แดง เหลือง
ถ่ายรูปนั่งรอก่อนนะคะ
เขียว
รอสักครู่ค่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะวางช่องหมายเลข2นะคะ ตะกร้าสีดำ
เรียบร้อยแล้วนะคะ รวดเร็วมาก เสร็จแล้วก็ไปชำระเงินได้เลยค่ะ ค่าใช้จ่ายในการต่อใบขับขี่รถยนต์ก็ 505 บาทนะคะ เกือบเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็ไปที่ห้องถ่ายรูปเพื่อทำบัตรของเราได้เลยค่ะ
ได้บัตรมาแล้วนะครับ ประมาณใช้เวลาประมาณ10 นาที อย่างเร็ว
เพราะว่าอันนี้เราทำการจองอบรมออนไลน์ไปแล้ว
ใช่
ก็เลยเร็วนะคะ ถ้าไม่งั้นต้องมานั่งอบรมอีก
เยี่ยม
ใครที่อยากย่นระยะเวลาในการต่อใบขับขี่นะคะ ก็สามารถทำแบบนี้ได้เลย ใครชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยค่ะ